เป็นการสุ่มที่เปลืองที่สุดตั้งแต่ผมทำการ enchant มาแล้วครับ Super Freddy หมดไป สี่ร้อยสี่สิบ โซกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆ แค่ต้องการ puppet Nightmare ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แค่เนี้ย ผมแค่ต้องการแค่นี้เพื่อนๆ ไม่ได้ต้องการ Shadow หรือ Vengeance เลยนะครับผม ไม่ออกครับ จะไม่ออกให้ผมจริงๆใช่ไหมเนี่ย คือโซจะหมดแล้วนะ <laughs> จะได้รีวิวกันไหมคลิปนี้
One minute later.
เฮ้ย สี่ร้อยกว่าโซผม ไม่ออกกับเพื่อนๆ ดูดิ เหลือ สิบ โซสุดท้ายแล้วนะครับ ผมออก Wither ประมาณ แปด รอบน่าจะได้นะครับ แต่ผมไม่เอาไง ผมอยากได้ buff รัศมีการโจมตีกับ damage ครับ เพราะว่าตัวเขา damage มันน้อยนะครับผมโอเคเรียบร้อยเรื่องมาก งั้นเอาไป damage หนึ่งพอ <laughs> โอ้ เราได้ buff ที่กากที่สุดครับ โอ้ น้ำตาจะไหลวันนี้ ดวงผมดีจริงๆ วันนี้ดวงอะไร วันนี้ดวงเราเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเพื่อนๆ เรามาดูความสามารถกันนะครับผมกับ Super Freddy ครับ Exclusive ตัวใหม่นะครับผมราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux หรือว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน โทเค็นจะคุ้มค่าแก่การซื้อหรือเปล่านะครับผมเขาเป็นประเภท Piercing นะครับ damage เริ่มต้น สองร้อยสี่สิบ ครับ อัพ max สามร้อย รัศมีการโจมตี ยี่สิบ อัพ max สามสิบ cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อัพ max ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับทำเอาผม ไปต่อไม่ถูกเลยอะลิ้นพันกันเลยอะคือโอ้โห หมดไปเยอะมากครับ โซที่เราเคยฟาร์มกันได้เยอะๆใน Halloween Endless เหมือนผู้พัฒนาเขาเก็บคืนไปหมดเลยนะครับผมสำหรับการ enchant เมื่อสักครู่นี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ผมขอวางตัวต้นเกมแล้วก็อัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเรียกเขาออกมาใช้งานให้ดูกันนะ กับ Super Freddy ครับเพื่อนๆ Fz Shop ร้านขายตัวละคร map Five Nights Tower Defense Toilet Tower Defense และเกมสุดฮิตอื่นๆ ร้านมีบริการรับกด game pass rate หกทุก map เติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มาครับ เรามาดูความสามารถของ Super Freddy กันนะครับผมเขาใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ ผมจะวางเขาไว้ตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้ติดเทียน หุยมีอะไรด้วยขาวๆอ๋อ เป็นเหมือนแสงเลเซอร์ ออกมาจากตาใช่ไหม ถ้าผมวางตรงนี้อัพ max แล้วรัศมีการโจมตีจะครอบคลุมปะเนี่ย เพราะว่า buff ที่เรามีนี่มันง่อยมากนะครับผม Enchant ได้ damage หนึ่งไม่เป็นไรนะครับ นี่ character อย่างเท่เลยอ่ะโอ้โหเหมือนซูเปอร์แมนเลยเพื่อนๆลอยแบบนี้โอ้โหแอนิเมชันการโจมตีเป็นไง ยิงตาเลเซอร์นะครับผม ยังเจ๋ง สมแล้วที่เป็น Super Freddy เท่มากนะครับผมเรามาดูเงินที่ใช้ในการอัปเกรดกันก่อนนะครับผมจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง หมื่นสี่ครับจากสองไปสาม หมื่นหก จากสามไปสี่หมื่นแปด และเขาจะ max อยู่ที่เลเวลสี่นะครับ damage สามร้อยสามสิบ และรัศมีการโจมตีสามสิบครับ cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง damage อันนี้คือเราได้ enchant เป็น damage หนึ่งนะครับเพื่อนๆได้ buff แค่นี้ damage ก็เลยน้อยหน่อยนะครับผมประเภทของเขามันคล้ายๆกับ Continuous นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่นะอันนี้เป็น Piercing นะครับผมก็คือโจมตีทะลุผ่านนะครับเพื่อนๆแต่ damage เขาน้อยอ่ะ แล้ว buff เราไม่ดีก็เลยเห็นความสามารถตรงนี้ได้ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ อัพ max แล้วก็ครอบคลุมสองฝั่งตรงนี้อยู่แต่จริงๆผมว่าวางด้านข้างแบบอย่างเงี้ยดีกว่านะครับอ่ะงั้นเราวางแบบนี้นะ ผมวางข้างฟักทองตรงนี้ได้ไหมเอ่ยเอา ติด hitbox เจ้านี่อีก แองโกนาย Springtrap วางไม่ได้ติด hitbox เขานะครับผม ต้องวางตรงนี้แทนนะครับ limit ในการวางของเขาอยู่ที่สามนะครับเพื่อนๆ limit ในการวางดีอยู่นะครับผมเสียดายอ่ะผมดันสุ่มได้ buff ไม่ดีถ้าได้ buff ดีๆนี่โอ้โหโหดเลยตัวนี้นะครับแต่ว่า cooldown เขาดีนะเพื่อนๆผมว่าถ้าเอาตัว boost cooldown มาอีก cooldown เขาจะเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้น damage ของเขามันก็จะเยอะมากเราจะลากยาวไปได้ถึง wave ที่เก้าสิบไหมเนี่ยเพราะว่า wave ที่แปดสิบบอสนี่ก็ เอช พี ล้านห้าแล้วนะครับผมแจ็คโอแพดเนี่ยเพื่อนๆจัดการมาเลย Super Freddy ตาเลเซอร์พิฆาตตาเลเซอร์เขาสามารถยิงทะลุผ่านได้ทุกตัวนะครับผมเฮ้ยจะว่าไปความสามารถนี้เหมือนกันกับซูเปอร์แมนเลยนะซูเปอร์แมนก็เป็นตาเลเซอร์ที่สามารถเจาะทะลุผ่านได้ทุกอย่างนะครับผม Super Freddy ก็เป็นตัวที่ตีทะลุผ่านได้เหมือนกัน ผมว่าผู้พัฒนาเขาน่าจะได้ไอเดียมาจากซูเปอร์แมนหรือไม่ก็โฮมแลนเดอร์นะครับผม <laughs> ฮีโร่สุดชั่วร้ายมีอยู่สองอย่างอ่ะถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ซูเปอร์แมนก็โฮมแลนเดอร์นะครับแต่จริงๆโฮมแลนเดอร์ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซูเปอร์แมนนี่แหละเพราะว่าซูเปอร์แมนเป็นตัวแบบต้นฉบับเลยนะครับผมฮีโร่ที่เป็นรูปแบบเนี้ยก็คือลอยได้มีตาเลเซอร์แข็งแกร่งที่สุดนะครับไม่ถึงเก้าสิบแน่เลยแปดสิบเจ็ดก็จะตุยแล้วนะครับผมนี่ไงจริงด้วยเราไม่รอดครับเพื่อนๆ ไม่ไหว buff ที่เราได้มาไม่ดีด้วยสำหรับ Super Freddy นะครับก็เลยสู้ยากเราได้ pumpkin มา สองพันสามร้อย นะครับได้กล่องมาสามอันกล่องฟักทองไม่ drop อีกแล้วนะครับตอนแรกว่าจะดอง pumpkin เอาไว้ทำคลิปสุ่มทีเดียวไม่ต้องดงต้องดองมาแล้วนะครับผมเรามาสุ่มกันเลยดีกว่ากับ หมื่น ฟักทองครับเพื่อนๆเก็บทุกตัวเหมือนเดิมนะครับผม auto summon มาครับโอเค skip ข้ามแอนิเมชันอุ้ยสวยแจ็คโอเอนโด secret มาหนึ่งครับผมไปต่อไปต่อเลยนะครับผมไปกันแบบรัวๆครับเพื่อนๆ epic เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ mythic ใช่ไหม ไม่ออก mythical นะครับผมเพื่อนๆอ่ะ mythical มาสองครับรอบนี้ แจ็คโอมาอีกไหม แจ็คโอไม่มาแล้วนะครับผม secret เรา ผมว่า secret น่าจะออกตัวเดียวไหม ขอ epic สักตัวได้ไหม <laughs> อยากได้ ผมขอ epic นี่คือพอเลยนะครับผม ตัวอื่นไม่ต้องครับ เอาแค่ epic ตัวเดียวพอ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สองครั้งสุดท้ายครับผม ไม่ออกนะครับ ม่วงกับฟ้ามาแบบรัวๆครับ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายก็ไม่มาเหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นครั้งละหนึ่งแล้ว อ่ะ ลองดูสิ เผื่อบางทีอาจจะออกแบบตอนครั้งละหนึ่งก็ได้นะ ครั้งละสิบยังไม่ออก หวังครั้งละหนึ่งเนี่ยนะ โอ้โห คิดได้ไง แจ็คโอชิก้าไม่ต้องมาแล้วพอแล้วครับ ตอนนี้ล้นกระเป๋าแล้ว สองสามร้อยกว่าตัวแล้วมั้ง พอแล้ว สองครั้งสุดท้าย อืม แจ็คโอชิก้า ครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว ครั้งสุดท้ายจริงๆ เออ แจ็คโอชิก้าอยู่ดีครับผม เอาละคลิปนี้ก่อนจากกันไปเพื่อนๆผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปกับมิสเตอร์หมึกด้วยนะครับ